สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของในส่วนของบันไดเสียง ไปแล้วนะครับ เริ่มต้นพูดถึงบันไดเสียงคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงบันไดเสียง major กับสูตรนับห้า นะครับตัวที่เจ็ดติด sharp ก็สตาร์ทจาก สี่ นับไปเรื่อยๆเลยห้าของ C เท่ากับ G ห้าของ G เท่ากับ D นะครับตัวที่เจ็ดติด sharp กันไปตามไปนั้น นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องทางแฟลตนะครับ นี่นะครับเอากระดาษขึ้นมาด้วยกันเลยนะครับเขียนไปด้วยกันเลยก็จะดีมาก ก็เป็น major ทางแฟลต สูตรที่ผมใช้ที่ครูผมสอนมาก็คือนับสี่ ตัวที่ สี่ ติดแฟลต นับสี่จากไหนจาก C อีกแล้ว นะครับ นะหนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นหนึ่งแฟลตจะได้คีย์ F F G A B C D E F ตัวไหนติดแฟลต ตัวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ B flat นะ F จึงมีหนึ่งแฟลต อยู่ในคีย์มันคีย์ F นะครับเวลาเราไปเจอที่เขาเขียนตาม หัวห้องต่างๆ สมมติว่าสวย นะ กุญแจสามกีตาร์เนี่ยหนึ่ง sharp เนี่ยนะครับ อ่า หนึ่งแฟลตเนี่ยครับเวลาไปเจอเวลาเขาเห็นบันทึกโน้ต พวกเนี้ยอันเนี้ยได้ใช้ก็มาจากอันเนี้ยแต่ว่าแต่ละคนจะมีสูตรวิธีการก็แตกต่างกันไปนะครับ ต้องลองสรุปดู นะครับคราวนี้ต่อนะครับอันนี้สองแฟลต สองแฟลตคีย์อะไรนับดูนับไปจาก F หนึ่ง สอง สาม สี่ สองแฟลตคือคีย์ B flat B C D E F G A B อันนี้ไม่นับนะตัวเดียวกัน B flat กับ B flat ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น นับสี่ ตัวที่สี่ติดแฟลต นับสี่มาจาก F ได้ B flat ตัวที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไง คีย์ B flat มันถึงมีคอร์ด E flat นะ เพราะคอร์ดเนี่ยมันมาจ้างสร้างมาจากโครงสร้างของสเกลทุกอย่างมันสตาร์ทมาจากโครงสร้างของสเกลเป็นฐานครับ เราต้องไปนั่งนั่ง ท่องจำนั่งเขียนนะแต่เขียนนี่มันเห็นทุกตัวโดยอัตโนมัติอยู่แล้วไง นะครับ นะต่อไปตัวที่สาม ซื้อสมุดมาเล่มหนึ่งก็ได้นะแล้วลองเขียนไปตามผมเขียนตั้งแต่ตัว C เขียนนี่เหมือนกันเลย แล้วก็จดไว้สุดท้ายมันจะกลายไปเป็นสรุปทฤษฎีเล่มเล่มหนึ่งของเราอะ นะครับเราเวลาเอามาอ่านก็อ่านทวนเนี่ยพวกนี้จำเป็นมากเลยอย่าคิดว่าเล่นกีตาร์แบบ เล่นแล้วมันจะไม่ไม่จำเป็นเราเป็นคนยุคใหม่ยังไงก็ต้องจำเป็นแต่ว่าการเรียนรู้ทุกวันนี้บางทีมันยาก บางทีไปดูตาม YouTube บางทีเราก็จับแพะชนแกะไม่ได้หนังสือก็ไม่มี ขายหนังสือง่ายๆมีแต่หนังสือยากๆครับสั่งมาก็ปวดหัวอย่างเงี้ย ค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็จำไปเรื่อยๆใช้ในชีวิตประจำวันไป นะครับ อ่ะสามแฟลตนับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยเอามาเลย E F G A B C D E ของเก่าคือ B flat ได้สองแฟลตละตัวนี้ไม่นับเหมือนกัน หนึ่ง สอง ตัวที่สี่ติดแฟลต หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ไงคีย์ E flat เห็นไหมก็จะมีโน้ต A flat มีโน้ต B flat ใครที่เล่นกีตาร์เยอะๆแล้วก็อาจจะเห็นภาพชัดเวลาเล่นเล่นคีย์ E flat เนี่ยคีย์เจ้าปัญหา C C flat คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ A flat A B C D E F G G ติดไหมไม่ติดครับขอโทษที G แล้วก็ A flat หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย C flat ตัวที่สี่ติด flat ผมเขียนไปก่อนแล้ว นะครับลองเขียนไปก่อนบ้าง นะผ่านไปห้าแฟลตเลยห้าแฟลตคีย์อะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ มันคนละสูตรกับนี่นะ สูตร sharp กับสูตรแฟลตไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีคิดของผมนะครับลองดูเผื่อจะมีประโยชน์ D E F G A B C D อ่ะเขียนแบบไม่เติม เติมทีหลังอ่ะ B flat E flat A flat D flat อ่ะของเก่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า flat ได้ละ นะครับ ต่อไปหกแฟลตแล้วจะหมดแล้วทั้งหมดมีเจ็ด sharp เจ็ด flat เจ็ด sharp เนี่ยหมดกันที่เจ็ด sharp ก็หมดกันที่เจ็ดแฟลตหกก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นี่ไง G flat G A B C D E F G นะครับเอาของเก่ามาของเก่ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่สี่ติดแฟลต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแฟลต ใช่ไหมอ่าสุดท้ายเจ็ดแฟลต ครบถ้วน เจ็ดแฟลตคือ C flat C D E F G A B แล้วก็ C เอาของเก่าลงมา B flat ตัวที่สี่ติดแฟลต หนึ่ง สอง สาม สี่นี่ไง ครบทุกแฟลตมันเลยกว่านี้มันไม่มีแล้ว หมดนะครับ ทั้งหมดเจ็ด sharp เจ็ดแฟลต บวกกับ C อีกหนึ่ง ตามที่เราเขียนนะมันจะได้สิบห้าคีย์แต่ในการนับมันจะได้แค่สิบสองคีย์เพราะอะไรเพราะมันมีคีย์ซ้ำ ระหว่างคีย์ B กับ C flat ตัวเดียวกัน ถือเป็นหนึ่ง นะครับ F sharp กับ G flat เห็นไหมตัวเดียวกัน ถือเป็นหนึ่ง และ C sharp กับ D flat อันเดียวกันถือเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นอันนี้ได้สามคีย์ รวมกันเป็นสามคีย์เพราะมันซ้ำกัน ซ้ำทางเสียงไม่ได้ซ้ำทางเขียน สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะขอโทษทีครับนับเป็นสาม นะครับขอโทษขอโทษขอโทษหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองที่สี่ เนี่ยทั้งหมดสิบสองคีย์ ที่นักกีตาร์ต้องเรียนรู้ สิบสองคีย์ทาง major นะ เขียนจะปวดหัวเชียวเต็มไปหมด นะครับ ก็ว่างๆลองไล่ดูครับลองไล่ลองเขียนดู เขียนเป็นลักษณะเนี้ย นะครับผมผมจะใช้สูตรนี้ เมื่อก่อนผมเป็นเด็กผมไปเขียนขี้แตกขี้แตนอ่ะ เขียนเป็นเดือนกว่าจะรู้เรื่องผิดถูกถูกผิดผิดผมไม่เขียนต่อนะผมขยับ เริ่มเขียนใหม่เลย ไม่งงแล้วค่อยๆคิดมาใหม่ พอเราเขียนอย่างเงี้ยมันจะเห็นทุกตัว นี่คือข้อดีของการเขียน บางคนไปท่องแต่หัวแต่มันไม่ได้ฝึกเขียนได้ฝึกเขียนก็เท่ากับได้ฝึกอ่านฝึกแจกแจงทั้งหมดที่เราเห็น โน้ตมันก็อยู่อย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่เราจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ที่คอกีตาร์ของเราเวลาเราเล่นนะ นะครับ มันก็มีความสุขดีคิดว่ามันเหมือนเล่นเกมอ่ะมันก็เหมือนแบบได้สูตรได้ item อะไรมาเอาไปใส่ที่คอกีตาร์เรามันก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ เล่นเราก็คิดไปด้วยโน้ตนี้ผสมนี้โน้ตนี้มาหานี้นะครับ วันหน้าถ้าเราเราได้เรียนรู้อะไรจากหลักการมันก็จะเป็นการเล่นที่มันพัฒนาไป แบบที่มันแข็งแรงสามารถประยุกต์ปรับเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆ เราคิดอะไรเราทำได้เราสามารถสรุปออกมาได้แล้วเราอ้างอิงได้จากว่าเราคิดจากโน้ตอะไรมาจากแบบไหน จากทฤษฎีไหนเพราะฉะนั้นตัวพวกนี้มันเป็นตัวสำคัญ วันหน้าเล่นได้อ้างอิงไม่ได้มันก็ไม่มีที่มาที่ไปเราเล่นแล้วเรารู้ที่มาที่ไปว่ามัน มันมาจากไหนมันก็ต่อยอดได้ไปเรื่อยๆการเล่นของเรามันก็เป็น infinity นะครับสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาหาทฤษฎีอยู่ดีมันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในการเล่นกีตาร์นะครับ หรือว่าเล่นเครื่องดนตรีอื่นๆก็ตามนะครับ แม้แต่เสียงร้องคนเป็นนักร้องจริงๆเก่งๆก็บางคนก็รู้โน้ตหมด อ่านโน้ตได้หมดนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ วิดีโอนี้พูดถึงเรื่องของทางแฟลต นับ สี่ ตัวที่ สี่ ติดแฟลตนะครับ ทั้งหมดเรามารวมกัน ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด สิบห้า คีย์ ในคีย์ major นะครับ คิดให้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยว ผมจะพูดเรื่อง เรื่องคอร์ดน่าจะได้ใช้ง่ายๆนะครับ ถ้าเรารู้เรื่องคีย์นี่ก็จะไปเรื่องคอร์ดในคีย์ได้ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรตายตัว ไปเป็นสูตรเป็นสูตรไปครับ สูตรหนึ่ง สูตรสอง นะครับ ขอให้มีความสุขมากครับ สวัสดีครับ